สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม หลังหวยออกผ่านไป สี่มือครับสี่มือแล้วนะครับ แรงๆ มาไหว้กับข้อครับผม คลิปนี้ครับผม แอดมีแนวทางตัวเลข นั่งริมโขงของอาจารย์วัดป่า มาฝากมาตอนครับผมนะครับ หลังจากที่งวดที่ผ่านมาครับ อาจารย์วัดป่าให้ ศูนย์เก้าแปด แล้วก็ห้อยสี่ นั่นคือตองวดครับ เลขนั่งริมโขงเพิ่นครับ ก่อนหวยออกหนึ่งวันครับ เพิ่นฝันว่าเทวดาเอาตัวเลขลงมาให้ศูนย์เก้าเม็ดเดียวครับ อาจารย์วัดป่าฟันเลยครับ ศูนย์เก้า ครับ เม็ดเดียว เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม นะครับ แอดโดนเต็มเต็มครับผม <laughs> โดนนี่มันถือกเลยครับ ซื้อบ่ได้ครับ <laughs> เอาแต่ว่างวดวันที่ สิบหก มิถุนายนครับ ได้มาแล้วครับ หลังจากเมื่อวานนี้วันพระ วันวิสาขบูชา ปูเพิ่นไป อ่า อาจารย์วัดป่า ไปนั่งริมโขงมาแล้วครับผม แล้วก็ โอ้ ตัวเลขสวยงามครับผม งวดนี้บ่มีเลขหอยครับนะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวจังไดเนาะ ลองเอาตองวดนะครับ นั่งริมโขงเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับผม นะครับ ชอบบ่ชอบจังได จังค่อยว่ากัน แล้วกะ โค้งสุดท้ายมีอีกแน่นอนครับ อาจจะฟันเม็ดเดียวแตกคือเก่าก็เป็นไปได้ เดี๋ยวจังไดกะลองไปฟังจาก อ่า บทสัมภาษณ์นะครับ อาจารย์วัดป่าน้ำกันครับผมไปกันเลยครับผม
นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญผ้ารวยเนาะกับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
ห่วยมื้อนี้คือมาจังไดเนาะมาวันอาทิตย์
มาอ่านตัวเมื่อเมื่อใดวันศีลวางมือสองมือมาจอบอาจารย์พร้อมว่าสันเข่าไปสันที่เด่นความหมาย
โอ้ โอ้ก็ย่างไร
ยังบริสันเนาะอาจารย์เนาะ
ยังบ่ได้สัน
ต้องทำให้ติด นั่นที่บนเพิ่นไว้ละเมื่อใดล่ะก็จะได้สันอาจารย์
มื้ออื่น
โอ้จำพ่อแม่นผมเดี๋ยวเบิ่งอาจารย์ส่งจอยขึ้นจอยขึ้นอะไรเนี่ยบ่ได้สันเข่าสามครับสามมือเนาะ
เพราะว่า มันก็ลงเรื่อยอยู่
ครับผมน้ำหนักลดเนาะอาจารย์เนาะ
เฮ้ย เมื่อเช้าจักเจ็ดมื้อใช่ไหมยัง
ผมว่าคันอยากให้ถือสามตัวจักเดียนใช่อาจารย์
โอ้ขอเจ็ดมื้อซะ หันเข้าสามตัวเนาะ
ครับผมมานี่ที่ที่ไอ้ บนเพิ่นเจ็ดมือ
เจ็ดมื้อ
คันเข่าสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นคันเข้าตัวนี้เลยนะ
อาจารย์ว่าของอาจารย์แปลว่าอาจารย์ได้เลขมาแล้วอันนี้แม่นยังสนะเจ็ด
อันนี้
สี่เจ็ดห้าเนี่ยครับอาจารย์
อันเลขอยู่นี้ เลข
เลขอยู่นี่
อยู่นี่ล่ะ
เลขต้องงวดเนาะ
ต่องวดเลย
สาเหตุที่สี่เจ็ดห้านี่มาที่ไปที่มามาจังไรอาจารย์เว้าสู่ฟังหน่อยใน
มันเป็น
ในขณะไหนมันมา
ในขณะ เอาคือว่านอนไปซะเนาะในขณะนอนเนาะ
ครับครับ
ในขณะนอน
นอนทาเลขออกวันเถอะ
นอนย้อนล่ะนอน
เลขออกไปนี่ที่เว้าอยู่นี่อาจารย์
เลขยังบ่ออก
เลขยังบ่ออก
เลขยังบ่ออกประมาณบ่ายสามนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็บอก เลขชุดนั้นมันก็บอกอยู่ว่ามันออกศูนย์เก้า เพิ่นก็บอกอยู่แต่วันรอบรอบต่อไปวันนี้รอบต่อไปเพิ่นให้ต่อแล้วเลยวันนี้เลขเขียวตัวนี้เด้อว่าซั่น
อืม โอ้มาบอกนะ
แม่น
แม่นผู้เดียวกันว่าที่เก้ากับศูนย์ร้อยขึ้นมานี่แม่นผู้เดียวกันบ่คือว่า
ก็ผู้ ผู้เดียวกันผู้เดียวกัน
ผู้เดียวกัน
แม่น
โอ้ยจ่ายตามตัวตองหวดเลยเนาะโอ้เพิ่นก็แปลว่าคือว่าล่ะวะเราเพิ่นว่าแนวเฮามองบ่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็อาจสิรู้รับรู้เรื่องเล่าเราก็หนาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
มันมีความเป็นไปได้ฉะนั้นแล้วก็ คิดหน้ามึงเด้อครับพี่น้องครับผมอาจารย์เพิ่นก็เว้าไปตาม อ่าเพิ่นเห็นจังไดเพิ่นก็เว้าจังซั่น นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ ผมก็ว่าสิมาเบิก ตะกรุด
โอ้มีอยู่
เบิกนวดเบิกนวดเว้าแล้วน้องแมวยังบ่ล่ะครับอาจารย์
ยังยังยัง
น้องแมวยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ประมาณหาน้องนี่ละ
หาน้อง
จ้ะ
โอ้ครับผมก็มีได้มาเรื่อยๆอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดขึ้นมาเรื่อยๆ
ได้มาเรื่อยๆ
เพราะว่าเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าอยากได้น้องแมวใหญ่จักจักน้องว่าซั่นก็มีคนเดียวนึงดอก
อืม
แต่เว้าเพิ่นว่าคัน คันที่เว้าไปแล้วนี่ วัตถุมงคลอาจารย์เนาะ ตั้งแต่พัดได้มาก็ได้ทุกงวดที่อาจารย์งวดได้หน่อยแน่งวดได้หลายแน่เว้าเพิ่นเขาสิเว้าเรื่องเลขเนาะก็ว่าอันนี้ก็บ่แม่น
จ้ะ
อวดสรรพคุณดอก
งวดว่าหันได้หลายบ่
งวดว่างหันก็ได้อยู่ สองสาม แสนนี่แหละอาจารย์ที่เหลือก็ได้ศูนย์เก้าอาจารย์ก็พอได้
โอ้
ทำบุญทำทานนั่นล่ะอาจารย์อืม
จ้ะ โอ้ได้หลายอยู่เนาะพอได้ค่าหลังคาอยู่นี่เนาะ
หลังคาก็ได้อยู่อาจารย์ครับพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนั่นล่ะ
อืมจ้ะ
วันนี้อาจารย์ได้ไปนั่งไหมครับผมได้ไปนั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้วเมื่อคืน
เอาไปนั่งนั่งเอาเลขไปที่ว่าอ่าริมฝั่งโขง
นั่งแล้วจ้ะ
ครับผม
ให้บอกเพิ่นเลยบ่
อย่าฟ้าบอกอาจารย์
บ่
ครับผม
อืม
อย่าฟ้าบอกเดี๋ยวผมว่า เอ่อ ที่ พวกที่ได้เขียนชื่อเพิ่นมาบ่ล่ะ ไอ้พวกเพิ่นที่ โอนเงินเขา
โอ้
โอนเงินเขาไอ้
มามุงหลังคานี่บ่
มามุ่งหลังคาเพิ่นอยากให้เอาชื่อมาเปิดดวงให้ให้
โอ้ครับจ้ะ
เอาชื่อมาให้อาจารย์สวดให้
เขาก็เอามาตัววันจันทร์เฮาสิได้สวดให้เพิ่นเด้
โอ้วันจันทร์เนาะอาจารย์เนาะ
วันจันทร์สิได้สวดให้เพิ่นเลยแต่งขันสวดให้เพิ่นโลด
โอ้แต่งขันสวดให้เพิ่นเนาะผู้ที่เพิ่นอนุโมทนามุ่งหลังคามาเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็มีหลายอยู่เขาเจ้าก็เขามาแน่ผู้ละนิดผู้ละน้อยเนาะหลายคนมันหังสิได้เป็นแผ่นดอกสังกะสี
จ้ะเติมๆกัน
ครับผมอนุโมทนานำเด้อครับ เอฟ ซี ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านก็ได้ อ่า บัดนี้เลขนี่บัดนี้อาจารย์เป็นใดแน่ครับผม
บอกเลยบ่
บอกเลยครับอาจารย์มาเอาเลขเนาะ
อันให้บอกเป็นโตเลยบ่เฮ้ยเสียงเขียนเป็นจังได
ว่าเป็นตรงรถอาจารย์
บอกเป็นโต
ครับผมผมสิเขียนเอาดอกคันอาจารย์เขียนมันขีดเบิ่งบ่ดีนะ
เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นว่าจังซี่เด้
ว่างเลยอาจารย์
ให้มันตาอาปากเพิ่น
วันนี้เสียเหมือนตาอ้าปาก
แม่น
บาดโตโอ้คันแปลว่าที่คันรับตาย่างสิต่ำต่อเด้อพ่อพี่น้องเปลี่ยนจันบ่อาจารย์
บ่เพิ่นให้มื่นตาซื้อ
โอ้ให้มื่นตาเชื่อ
คันซื้อ
ก็จะสิบ่เหลียวเห็นบ่เห็นตัวเลข
จ้ะ แม่นให้มื่น
เพิ่นว่าสิให้มื่นตาอ้าปาก
จ้ะ
ประมาณจะให้โชคเลย
ให้โชคให้ชัยอันนี้ก็
ให้โชคให้ใจ
เอ่ออันนี้ก็ต้องพิจารณาเด้อพ่อพี่น้องครับผม มืนตาอ้าปากลืมตาอ้าปากนี่ก็หมายความว่าเพิ่นสิให้โชคให้ชัยสุขูสุคนเพราะว่าอ่า เลขริมฝั่งโขงนี่ บ่เข้าจังหวัดหรออาจารย์
โอ้ย โอ้ถึงบ่เข้าว่าบ่เข้าสองงวดดิ
บ่เข้าสองงวด
แม่น
แต่เก่าคันได้หลุดสองสามงวดมานี่แต่เก่าถ้าได้เข่านี่เข่ายาวคันได้หลุดจะหลุดอยู่สองสามเนาะ
เขาเรียงกัน แม่นประมาณนี้จ้ะ
หลุดสองงวดแน่สามงวดหลังจากก็หลุดงวดเดียวที่ก็มีที่ผมสังเกตสังห้อมมา
จ้ะ
ครับเอาพอแล้วก็เอาออกมาเขียนทางกันเขียนเขียนล้นแล้วอาจารย์ตัวใดก็รับผม
เขียนเลยบ่ บอกเลยบ่
โอ้ยบอกล้นแล้วเนาะอาจารย์ครับผม
อันเพิ่นให้ อันเก้าหนึ่งเจ็ดดิ
เก้าหนึ่งเจ็ด
ตามหลักเพิ่นให้มาอัน หนึ่งเก้าเจ็ดนั่นล่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ยอาจารย์ก็ไม่จับหลักให้แล้ว
บ่ซับให้เพิ่นโลดบ่
เก้าเก้าหนึ่งเจ็ดบ่อาจารย์ นี่ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนูก็เลยเขียน
เอาหนึ่งไว้นี้
เก้า
ข้างหน้า
เอาหนึ่งไว้ทั้งหน้าเออเขียนหนึ่งไว้ทั้งหน้า
เก็บไว้หลังกระจกแล้วก็ถือแล้วโอ้
อืม
จะมาตอนนี้อีหลีตัว
ยงามค่ะ
ยืดหัวหนึ่งเนี่ยหนึ่งมันต่ำบดยืดขึ้นมาอย่างนี้หัวมัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ยืดออกยาวๆเพิ่นสิว่า
อืม
เออ
ยื่นฟังโขงนั่ง
อืม
นั่งฟังโขงว่าซั่น เขียนไว้ ไม่ยังล่ะนี่อาจารย์โอ้กองบวชต้นหินต้น
แต่ว่าแต่ว่าสองตัวนี่ให้บอกเลยบ่
สองตัวได้หรือบ่อาจารย์
ได้แล้วแต่ว่ายังบ่ชัดเจนนี่ขอขอเวลา
โอ้ยังบ่ชัดจะเฝ้าบอกอาจารย์
ขอเวลาได้บ่
ได้ได้ครับผม
ขอเวลาให้ส่องเบิ่งคักๆก่อน
ครับผม
จ้ะ
อย่าอย่าเฝ้าบอกกันอาจารย์ว่ามั่นใจ
จ้ะ
สองตัวนะ จังว่าร่างเที่ยว เข้าปล่อยไปเพิ่นกระซื้อปั๊บเลยดิเอฟซีก็ไปซื้อรถ
แม่น คันจังซี่นี่แม่นแล้วนี่เห็นแล้ว
อันอันนึงเข้าเขียนเห็นชัดเจนบ่อาจารย์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เป็นเป็นลักษณะใด เห็นเป็นโตรถบ่อาจารย์
ว่าเห็นมันขึ้นเป็นตัวเลขหนึ่งเลขเก้าเลขเจ็ดมัน
งวดนี้บ่มีหอย
บ่มีหอย
งวดนี้
เฮ้ยเฉาหอยยังบ่
บ่อย่าหอยต่ออาจารย์โอ้ยมันหลายตัว <laughs> โอ้ยเนาะ มันสิบ่กุ้มหอยอยู่อย่าอย่าหอยต่ออาจารย์มันหอยมันหลาย
เป็นไรตัวเลขนี้
หลายตัวแห้ง ครับผมเอา อืม หนึ่งเก้าเจ็ด
อืม
แต่ว่ากะ งามอยู่เลขหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้ แต่ว่าบ่เพิ่นว่านั่นเด้อาจารย์ บ่เพิ่นว่าฤาษีเด้เพิ่นอยู่บ่มื้อ
ดูต่อ
อยู่อยู่บ่
ดูดู
เพราะว่าฤาษีก็บอกว่า หลังอันนั้นคือกันหลังหลังวันศีลเด้ออาจารย์แต่ว่าจักเพิ่นสิท่านใดตัวเลขถึงบ่ได้ดอกแต่ว่าผมก็สิไปถามอยู่ลงไปถามเพิ่นอยู่ เอฟ ซี ก็โทรมาหลายถ้าดูถ้าอยากเข้ามาหาฤาษีอยากดูดวงนำฤาษี
แต่ว่าเราก็ไปไปมาๆสินะ
โอ้
เราไปไปมาๆเราบ่ค่อย ลางเทื่อเรามาแป๊บเดียวเราก็ไปเลยสินะ ถามว่าไปไสว่าไปจังนั้น
บัดเรามาเราก็อยู่ทางใต้พุ่นล่ะที่บ่อาจารย์
อยู่ข้างใต้พุ่นล่ะมาปั๊บปั๊บมาเฮือก็มานอนนำแต่คืนเลย
ลางเที่ยก็บ่บ่เห็น
บ่เห็น
บ่ฤาษีล่องหนบ่น้อยย่านได้ตั้งฉายาใหม่ได้บัดนี้ชาฤาษีล่องหนว่าซั่น เนาะ
เอาจังซั่นเลยว่ะ
ฤาษีพันล้าน วันนี้เปลี่ยนเป็นฤาษีล่องหนว่าซั่นไปมาดูหลายนี่แม่นแต่ว่าช่วงนี้เอาแต่ที่คือเพิ่นไปหาเก็บเห็ดก็บ่จักคือกันช่วงที่อาจารย์ลงไปบ่พ้อเพิ่น
บ่เดะแต่เก่าคันเจ็บเฮ็ดนี่เราต้องเอามาแกงสู่กิน
โอ้
แต่ว่าเรา
บ่เห็นเห็ดวันเถอะ
บ่เห็นเห็ด
บ่เห็นเห็ดแปลว่าเราไปไสเนาะบัดนี้เนาะ
ก็สิไปเลาะนำคลองนั่นล่ะ คลองพุ่นน่ะข้างหลังมันเป็นโสกเด้
โอ้เป็นโซของที่แม่นไปเดินจงกรมอยู่ใต้หุ่นว่าจัก
ไปหาเจ้าที่เจ้าภูมิมันติหาคุยนำพระภูมิเจ้าที่มันตินั่นน่ะ
อยู่ซื่อก็เว้าบ่ได้นี่ฤาษีอยู่ซื่อก็เว้าพุ่มพั่มพุ่มพั่มไปบ่อาจารย์
แม่นก็เว้าไปลางเทื่อ
ว่า
บางอย่างหนึ่งก็
สร้างว่ากันเนาะกัน
ก็บ่ค่อยอยากย่างนำก้นเดะ
บ่
เว้าผู้เดียวก็เว้าหั่นน่ะ
เว้าผู้เดียว
แม่น
ว่า ว่าอย่าไปย่างอยู่น้ำกลางบ้านเด้อ เป็นแนวนี้อยากอายเจ้าอยู่ดิน บ่แม่นดอกที่จริงแล้ว เอ่อ เป็นจังซี่ตัวผู้เพิ่นปฏิบัติแท้ๆผมมาสังเกตเห็นหลายหม่องอยู่ดิเป็นฤาษีโดยส่วนมากเป็นฤาษีดิ
แม่น แม่นอยู่ดอก
สิเว้าอ้อมๆแม่มๆไปดิ
แม่น
สิเว้ากับภูมิเว้ากับสิแม่นเว้ากับผีหรือเว้ากับหยังแล้ว
อืม
เว้าไปผู้เดียวแต่ว่าบัดคุยกับเฮามันรู้เรื่องปกติ
แม่น
เออแต่บัดนั้นเพิ่นเว้าผู้เดียวจังซี่นะแต่ว่าก็บ่แม่นเป็นบ้าดอกคนให้เลขถูกอยู่
อืม
อาจารย์
เพิ่นก็ให้แม่นอยู่แม่นบ่
ครับผมเมื่อนึงผมลงไปหาโอ้เพิ่นดูดวงเพิ่นทักว่านแม่นตาเห็น
บ่
ครับผม
เพิ่นทักเลยแม่นบ่
โอ้ยไปหา
ว่าสิได้คิดว่าสิได้เรือนหลังหนึ่งว่าซั่นเพิ่นทักเลยแม่นบ่
ครับ
ว่าจั่งซั้นล่ะ
เพิ่นบอกว่าเฮียนเจ้าสิได้ก่ออิฐเด้อว่าซั่น
บ่
ครับผมผมไปซื้อมาแล้ววังสองสามมื้อนี่สั่งมาให้สร้างเรียบร้อยแล้ว เพิ่นทักเพิ่นบอกว่าโอ้เจ้าสิโชคลาภสิเข้ามาเด้อช่วงนี้สิมีแนวใด
อืม
เออบ่ว่าสิเป็น เงินทองหรือว่าสิเป็นหลายๆอย่างสิมีแนวใด แต่ความอยากได้ยังบ่เจ้ายังบ่พอตอนนี้เจ้ายังสิอยากได้แนวอื่นไปอีกอยู่ว่าซั่น
อืม
แนวใดล่ะอาจารย์ว่าซั่นแนวใดล่ะปู่ฤาษีว่าซั่น
อืม
อืมถ้าเบิ่งโลดว่าซั่นเออแต่ว่าเราทักโม่แม่นนี่นี่ดูดวงต้องยอมรับว่าเพิ่นดูดวงแม่นอันนี้ก็คือเว้าน่วงหัวมนกันไปน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
อืม จ้า
อ่าเพิ่นสิว่าโอ้สาธุกับบ่แม่นลบหลู่ครูบาอาจารย์ดอก
จ้า
อันนี้ก็เว้าหัวน่วงมนกันไปซั่นน่ะ
ก็จังซี่ล่ะ
ครับ
พอได้ยิ้มได้หัวกันไปจังซี่ล่ะเนาะ
อืมพอได้ยิ้มได้หัวกันไปยะทียะซ่าผู้ฟังก็ได้เอาวันนี้ก็สิสรุปที่บาดนี้ เอ้าก็แล้วอาจารย์ตั้งแล้วบ่ล่ะไอ้สังกะสีน่ะเพิ่นมาส่งแล้วบ่
สั่งแล้ว
ตั้งแล้ว
สั่ง
มื้อใดเพิ่นสิมาส่งครับผม
เพิ่นว่าอาทิตย์นึงแล้ว
บ่แม่นหยังดอกสิได้มาถ่าย เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี อยากเห็นมุงหลังคา
เอาจังซี่คันสังกะสีขึ้นมุงมื้อใดเนี่ยสิโทรมาเด้อ
ครับผมโทรบอกแน่ผมก็สิได้มาถ่ายให้
บอกมาเด้อ
เอฟ ซี เบิ่ง
ให้เพิ่นได้เห็นแน่เนาะ
เอฟ โอ้ยเดี๋ยวเห็นสิ่งที่เจ้าของทำไปมันอิ่มมันเอิบแต่ที่คนเปลี่ยนซั่น
จ้า
อันนี้มีจริงๆยุงที่ความหมายก็
เอฟ ซี เพิ่นก็ซอยดีดีเนาะคนละเล็กคนละน้อยเพิ่นก็มีใจเมตตาเนาะ
โอ้ยซอยคักจัง ครับผม
ช่วยเหลือทั้งวัดทั้งว่าจังซี่เนาะ
ครับ ผู้หนึ่งโทรมาบอกว่าแม่ไม่ถูกหวยนะแม่อยากทำบุญกับอาจารย์ว่าซั่น
อืม
แม่ไม่ได้ถูกหวยหรอกแม่ไม่เคยถูกเลยหวยว่าซั่น
จ้า
เอาชื่อไปเปิดดวงให้แม่หน่อยนะว่าซั่นทำบุญมากทำบุญรวมมุ่งสังกะสีมานำอ่าเอาสรุปเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมเลข ในขณะนี้มีสองชุดมีเลขนั่งอยู่วัดกับเลขริมฝั่งโขง ซึ่งเลขนั่งอยู่วัดมือ หวยออกก่อนหวยที่ออกอาจารย์ก็ได้ ตัวเลขมา อ่า ได้ตัวเลขมาก็คือสี่เจ็ดห้าครับผม อ่าวังวันพระที่ผ่านมานี่ มือว่านมือก้อน มือว่านนี่บ่เนาะอาจารย์เออมือว่าน
เมื่อวานเมื่อวานจ้ะ
อาจารย์เพิ่นก็ได้ไปนั่งริมฝั่งโขงซึ่งเลขนั่งริมฝั่งโขงก็ขึ้นหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ครับผมบัดนี้เหลือเลข
สองตัว
เหลือเลขสองตัวแต่ว่าสองตัวผมก็ถ้าอาจารย์
เดี๋ยวเฝ้าเถอะสองตัวเบิ่งเบิ่งคักๆมันเห็นบ่วันนั้นมันยังผ่านบ่แปดสองเห็นบ่
มั่นใจ ครับผม ครับผม
มันออกเจ็ดสอง
ครับ
ฟ้าวโพดเนาะ
โอ้ยฝ้าวอย่าฝ้าวอะไรคอยไปว่าแต่มันถืออาจารย์เอ้ยกันเลขว่าถือ เอฟ ซี เฮาก็จักสิเอาเงินทองมาแต่ไสมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะอาจารย์
แม่นอยู่
อืม
เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภได้จังซี่ล่ะเนาะเพิ่นจังได้มาซอยเฮาเลยเนาะ
ครับผม โอ้ยเพิ่นก็คอยได้มาซอยเนาะ
แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ซอยดีเดะบ่ได้โชคนำเพิ่นก็ซอยยังว่า
บ่โศกเพิ่นก็ซอยผู้เพิ่นมีอันนั้น
จ้า
อ่า ลางคนก็บอกว่าโอ้ยแม่มี บ่หลาย
จ้า
ก็เฮ็ดเท่าใดผมก็เลยว่าเออเท่าใดก็ดีเพิ่นล่ะแม่เอ้ยเพราะว่าลางเทื่อเนี่ย การที่ยกของหนักเนี่ยมันก็ต้องยกหามซอยกัน เนาะ
จ้า
ต้องต่างคนต่างยกซอยกันมันก็ค่อยหามขึ้นดิจะเปรียบคือจังหลังคาอาจารย์นี่แหละมันบ่แม่นใช้เงินบาทสองบาท
จ้า
แม่นบ่เพราะฉะนั้นก็หลายคนมันก็สิแล้วผมก็เลยวางซั่น เออแม่เพิ่นก็เว้าดีดอกหลายผู้หลายคนโอ้โทรมาหลายเอาวันนี้ก็ที่รบกวนอาจารย์ครับนี่ผมมาสิลงไปหาฤาษีดีครับอาจารย์ครับผม
จ้า โอ้จ้าจ้าให้เอื้อนขึ้นมาหาบ่
ครับ
ให้เอื้อนขึ้นมาบ่
โอ้เอิ้นมากก็ได้อาจารย์ผมกสิมาขอทายอยู่พี่นะครับผม
เอื้อนมาดีกว่าเนาะ แม่นเพราะว่าลงไปจังน้อยก็สิยุ่งก็หลายสินะ
โอ้ยหลายคักยุ่งก็ได้
คันยุ่งหลายมากมัน
อืม
สิพากันเป็นไข้มาลาเรียสินะ
โอ้โอ้ไข่มาลาเดียนี่บ่ทาปานนี้
จ้ะ
แต่ว่าบ่เพิ่นว่าดีสีเพิ่นก็ใจบุญทุนท่านอยู่ดอก เพิ่นเป็นผู้ให้
จ้ะ
ให้เดียดกับยุ่ง อยู่ทั้งรุมพุ่น
อืม เออสมสมก็เป็นผู้ให้อยู่เด้เนาะ
โอ้ยผู้ให้ครับอีหลี
โอ้ จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดเพื่อสิ่งนี้อีหลีฮะเอาอาจารย์ล่ะรบกวนอาจารย์ท่านนี้ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุสาธุสาธุเนาะ